สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกันวันนี้หกโมงเช้า ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ หลายท่านก็สนใจว่าคนละครึ่งเฟสห้าจะมีไหม เนื่องจากว่ามาตรการต่างๆที่รัฐบาลเคยช่วยเหลือค่าใช้จ่ายเพื่อครัวเรือนนะครับ ที่ผ่านมาก็ประกอบไปด้วยการเพิ่มเงินเข้าไปในบัตรประชาชน เงินเพิ่มกำลังซื้อ สองร้อย บาท สาม เดือนให้กลุ่มประชาชนผู้สมควรได้รับการช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ เงินก็เข้าบัตรประชาชนไปแล้ว หนึ่ง กุมภาพันธ์ หนึ่ง มีนา และ หนึ่ง เมษาจะเข้าเป็นงวดสุดท้าย และหมดเขตการใช้ สามสิบ เมษา หลังจากนั้นคนละครึ่ง หลังจากนั้นเพิ่มกำลังซื้อบัตรประชาชนก็จะสิ้นสุดโครงการ ในขณะเดียวกันเพิ่มกำลังซื้อ สองร้อย ก็เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองร้อย หนึ่ง มีนา สองร้อย และ หนึ่ง เมษาก็จะเข้า สองร้อย เป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็สิ้นสุดโครงการเพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามสิบ เมษายน หกห้า ในขณะเดียวกันโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ ก็ให้ใช้สิทธิ์มาตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ก็จะไปสิ้นสุด สามสิบ เมษายน หกห้า เช่นเดียวกัน หลายคนก็หวังว่าถ้าสมมติว่าโครงการคนละครึ่งเฟสสี่สิ้นสุดโครงการไปแล้ว สามสิบ เมษายน เดือนพฤษภาเนี่ยจะมีคนละครึ่งเฟสห้าหรือเปล่า หลายคนก็อยากได้จุดนี้ ประชาชนเกือบ สามสิบ ล้านคนนะครับ เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้าเนี่ยก็อยากจะได้ เพราะว่าสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายภาคครัวเรือนได้ และก็เพิ่มกำลังซื้อกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ รัฐบาลก็ยังไม่ได้บอกว่าจะมีนะครับ ตอนนี้เมื่อ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมามีการประชุมครม.นะครับ หลังประชุมครม.นายกรัฐมนตรีก็ออกมาแถลงเอง ว่าจะมีอย่างน้อย สิบ มาตรการช่วย สิบ มาตรการต่างๆนั้นเราเคยทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่ได้พูดถึงคนละครึ่งเฟสห้านะครับ ว่าจะมีหรือเปล่า สรุปโครงการคนละครึ่งเฟสห้าจะมีหรือไม่นั้นยังต้องติดตามข่าวกันต่อไปครับ เพราะถึงปัจจุบันนี้ข้อมูลณปัจจุบันนี้เลย เอาวันที่ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกห้านี่เลย รัฐบาลยังไม่ได้บอกว่าจะมีหรือไม่มี รัฐบาลก็ยังไม่ได้บอกนะครับ ถ้ารัฐบาลปล่อยไปอย่างนี้โดยไม่บอก คือ สามสิบ เมษายนก็สิ้นสุดโครงการ และยังไม่มีเฟสห้าต่อไปครับ แต่ถ้ารัฐบาลบอกว่าจะมีเมื่อไหร่ นั่นแหละครับจึงจะมี ตอนนี้เราฟังข่าวต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ